สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจากประเทศเยอรมนี มื้อนี้จะพาทุกคนมารดน้ำผักเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการรดน้ำผักที่เราปลูกใส่กระถางในระเบียงบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำผักกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นกระถินนะคะ ที่เราปลูก พื้นเปียกแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็ดทีหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถิน อันนี้ก็จะเป็นกระชายที่เราปลูกค่ะ กระชาย นี่ค่ะ กระชายนี่ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ต้นใหญ่แล้ว รอให้ต้นเหี่ยวแห้ง เดี๋ยวเราจะมาขุดนะคะ ขุดกระชายแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซ แล้วหัวที่มีแหนงอย่างออกมา เราก็จะเอาไปฝังลงดินอีกรอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นข่านะคะ บ่รู้ว่ากล้องโฟกัสบ่นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นข่าที่ว่าขยายพันธุ์ไว้ เป็นข่าใหญ่นะคะ เอามาจากเมืองไทยเหมือนกันค่ะ เราใช้ผ้าเช็ด เพราะว่าอีหยัง เพราะว่าอันนี้มันเป็นพื้นไม้ค่ะ เวลาเรารดน้ำแล้วมันเปียกมันหยัง เราต้องใส่ผ้าเช็ดนะคะ เพราะซั้นเดี๋ยวพื้นโถมันจะเปื่อยนะคะ มันจะเปื่อยแล้วมันจะเปียกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำอีกค่ะ ที่เราอันนี้ไว้ หลังจากไปรองน้ำมานะคะ เดี๋ยวเราจะมารดอีกรอบหนึ่งค่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำก๊อกหรือน้ำประปานะคะ เราสามารถนำมาดื่มได้นั่นเองจ้า อันนี้ก็จะเป็นกระชายนะคะ แล้วก็สิเป็นอันพริกนะคะ ที่ว่าเพาะไว้แล้วทีนี้ก็เอาไปปลูกเบิด เราก็เลยทิ้งไว้ในกระถาง แล้วก็มีต้นกระถินนะคะ เอาเมล็ดมาจากเมืองไทยค่ะ กระชายก็จะรอให้ต้นนะคะ เหี่ยวแห้งเราก็จะขุดออกนะคะ กระชายก็เป็นกระชายไว้ทำน้ำยาขนมจีนรับประทานนะคะ อีหยังประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะ แล้วก็ปกติก็เป็นคนชอบปลูกนะคะ ถ้าว่าอยู่เมืองไทยนะคะ ป่านนี้นะคะ สวนนะคะ คงจะเต็มไปด้วยดอกไม้ หรือว่าผลหมากรากไม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เป็นคนชอบปลูกค่ะ เพราะว่าได้อยู่กับหยังสิ่งที่เราชอบ มันก็จะมีความสุขนั่นเองนะคะ ขนาดไปอยู่ต่างประเทศนะคะบ่มีหม่องปลูกกะพยายามหาหม่องปลูกจนว่านะคะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังกรนะคะ ปลูกได้เกือบ 4-5 ปีแล้วค่ะ เฮาก็สิมาให้น้ำหรือว่ารดน้ำนั่นเองค่ะ แก้วมังกรนะคะบ่สามารถที่จะนำไปปลูกข้างนอกได้ เพราะนางจะไม่ทนอากาศหนาวนะคะ เราก็บ่สามารถที่จะยกไปไว้ข้างนอกได้ค่ะ เพราะว่ากระถางค่อนข้างที่จะหนัก เราก็เลยเอาไว้ที่ระเบียงกระจกหน้าบ้านหรือข้างบ้านนะคะ ที่มีถนนแล้วก็รถวิ่งไปผ่านไปผ่านมานั่นเองค่ะ บรรยากาศมื้อนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมืดนะคะ ยังไม่มีแดดนั่นเองค่ะ บ่รู้ว่าจะมีแดดหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกดีดีค่ะ กะค่อนข้างที่จะรกสักหน่อยนะคะ กระถางก็จะยกไปยกมาย้ายเคลื่อน ระเบียงหม่องนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าเป็นระเบียงไว้เก็บพริกค่ะ ที่ว่าเฮาเก็บเมล็ดบ่เบิดนะคะ เมล็ดพันธุ์บ่เบิด เฮาก็สิมาไว้ตรงระเบียงเนี่ยค่ะ เก็บไว้ เพราะว่ามันจะมีเครื่องทำความอุ่นนั่นเองนะคะ แล้วเราสามารถเก็บไว้หรือดูแลไว้ในช่วงหน้าหนาวได้ค่ะ เพราะหน้าร้อนนะคะ เราก็สามารถยกกระถางนะคะ พริก หรือกระถางผักที่บ่ทนอากาศหนาวออกไปตากแดดที่สนามหลังบ้านนั่นเองค่ะ หรือว่าช่วงฤดูเพาะปลูกเราก็สามารถนำผักหรือกระถางมาเพาะปลูกตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอุ่นนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งดอกไม้ มีทั้งผักนะคะ ผสมปนเปกันค่ะ ระเบียงตรงนี้ก็สามารถเอาผ้าเอาหยังมาตากได้ค่ะ เพราะว่าจะมีแสงแดดนะคะส่องตลอดเวลานั่นเองค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ